ปัญหาเนี่ยมันจะไม่หนีไปจากเราถ้าเรายังรู้สึกว่าปัญหาเป็นปัญหา แต่ปัญหาเนี่ยมันจะวิ่งหนีไปจากเราถ้าเรารู้สึกว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาแล้ว เอเมนไหม ความเชื่อคือความแน่ใจเป็นความรู้สึกมั่นใจ ถ้าในค่ำคืนนี้พี่น้องถ้าพี่น้องเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเค ถ้ามีปัญหา ย้ายโฟกัสจากปัญหา ไปอยู่ที่พระพรของพระเจ้า เริ่มต้นเลย นับพระพรของพระเจ้าหยุดนับเมื่อไหร่หยุดนับเมื่อ สายตาเราเปลี่ยนแล้ว ถ้ามีคนถามว่าผมควรจะนับพระพรทุกวันไหมนับขอบคุณพระเจ้าเรื่อยๆไหมขอบคุณพระเจ้าทั้งวันไหมควรจะถ้า ถ้าคุณยังมองสิ่งลบเป็นลบได้คุณจะต้องกลายเป็นคริสเตียนพลังบวกด้วยการ หันมามอง พี่น้องถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าบางคนไม่โอเคสถานการณ์นี้ไม่โอเคเรื่องนั้นไม่โอเคอันนั้นไม่โอเคการเมืองไม่โอเคอะไรก็ไม่โอเคถ้าเราสามารถมองแบบนั้นได้แสดงว่าเราไม่ได้เป็นพลังบวก และถ้าเราอยากจะเห็นพระเจ้าเคลื่อนพระเจ้าเป็นบวกครับ พระเจ้าไม่ใช่ขั้วลบพระเจ้าเป็นบวก ถ้าอยากเห็นพระเจ้าเคลื่อนเปลี่ยนก่อนเลย และในค่ำคืนนี้ผมเชื่อว่าเมื่อเราตัดสินใจว่าพระเจ้า ลูกจะเปลี่ยนสายตาของลูก จากลบให้เป็นบวก จะเปลี่ยนสายตาแห่งความรู้สึกมีปัญหาว่าเป็นขอบพระคุณ ถ้าเราเริ่มต้น มองไม่เห็นปัญหา เห็นแต่พระพร เริ่มต้นบอกทุกอย่างที่เราต้องการกับพระเจ้าเริ่มต้นรู้สึกว่าตัวเองไม่มีปัญหาแล้ว พี่น้องจะเห็น อัศจรรย์เกิดขึ้นเอเมนไหมครับ